ซึ่งหลังจากคดีตากใบนั้นหมดอายุความถ้าถอดบทเรียนจากเรื่องนี้นะคะที่ไม่สามารถที่จะนำผู้ต้องหาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้จากนี้จะมีแนวทางจะดำเนินการในเรื่องของข้อกฎหมายอย่างไรนะคะพูดคุยเพิ่มเติมค่ะจากจากผู้ช่วยศาสตราจารย์อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ขณะนี้อยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพึ่งนภาคุณจิรชาตาท่านผู้ชมครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่คดีหมดอายุความนะคะหนึ่งในผู้ต้องหาก็ปรากฏตัวทันทีในการเข้ารับราชการหน้าที่ในปลัดท่าอุเทนจังหวัดนครพนมอันนี้ยิ่งให้เห็นชัดหรือเปล่าคะว่าเจ้าหน้าที่รัฐที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้จริงจังในการติดตามตัวผู้ต้องหาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะ
คือผมเรียนว่า ปัญหาของเราในเรื่องคดีตากใบเนี่ยมันเป็นสองเรื่อง
ค่ะ
ที่ซ้อนกันอยู่นะครับ คือเป็นทั้งตัวกฎหมายอายุความเรามีปัญหากับเรื่องของการ ตัวคนนะครับเรื่องการบังคับใช้กฎหมายในการตามเอาตัวจำเลย
ค่ะ
นะครับมาขึ้นศาล
ค่ะ
คือตัว กฎหมายอายุความเราเนี่ยมันส่งเสริมให้ ให้ผู้ต้องหากับจำเลยหนีคดีฮะ
ค่ะ
เพราะว่าแม้ว่า ศาล อัยการจะส่งฟ้องต่อศาล นะครับและแม้ว่าศาลจะประทับรับฟ้องแล้ว นะครับแม้ว่าคดีจะดำเนินการเดินหน้าไปแล้ว นะครับแต่ถ้าหากว่าจำเลยหรือผู้ต้องหาหนีเนี่ยอายุความก็ไม่หยุดฮะยังนับต่อ
อืม
อืม
นะครับความจริงโดยหลักแล้วนะครับหลักสากลเนี่ยนะครับเรื่องนี้ผมฟัง นักนักการเมืองนะครับหรือรัฐบาลให้สัมภาษณ์หลายท่านก็ฟังแล้วท่านก็อาจจะ ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ว่า ไอ้ที่เรากฎหมายเราเนี่ยมันไม่ใช่สากลนะฮะ
ค่ะ
เพราะหลักสากลเนี่ยนะครับถ้าหากว่า ศาลรับฟ้องแล้วนะครับหรือบางประเทศเนี่ยแค่อัยการส่งฟ้องเนี่ยอายุความหยุดนะครับไม่นับ
อืม
แล้วยิ่งจำเลยหนีเนี่ยอายุความยิ่งต้องหยุดเลยครับไปนับหนึ่งใหม่เลย
ค่ะ ค่ะ
อย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับถ้าจำเลยหนีเนี่ยอายุความหยุดเลยครับ
อืม
เพราะว่าเรื่องอายุความเนี่ยหลักมันคือการ เอ่อ เรียกว่า มีเป้าหมายอยู่ที่การทำให้คดี เอ่อมันเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าล่าช้าไปเนี่ย
ค่ะ
นะครับพยานบุคคลพยานวัตถุพยานเอกสารมันก็จะลางเลือนไปใช่ไหมเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆอายุความจึงเป็นการเร่งรัดเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับทั้งพนักงานสอบสวนและอัยการครับให้เร่งดำเนินคดี
อืม ค่ะ
นะครับเอ่อดังนั้นอายุความจริงมันมุ่งมุ่งคุ้มครองเหยื่อนะครับไม่ใช่คุ้มครองผู้ต้องหา
อืม ค่ะ
นะครับแต่นี้ไอ้ของเราเนี่ยนะครับแม้จำเลยจะหนีผู้ต้องหาจะหนีแต่อายุความก็ยังนับเนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นกระบวนการที่ทำให้ส่งเสริมให้มีการหนีหนีคดีฮะ
อืม ค่ะ
หนีไปจนกว่าอายุความจะหมดพอหมดปั๊บก็กลับมาทำงานได้ใหม่อย่างปกติอย่างที่เกิดขึ้นที่ที่นครพนม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์ถ้า
อันนี้มันผิด
ค่ะ
มันผิดมันมันผิดครับแล้วมันก็ต้อง
ค่ะ
ก็ต้องมีการแก้ไขเรื่องที่สองนี่ที่ว่าผมว่าเป็นปัญหาเรื่องของคนเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็คือว่ายี่สิบปีครับ
อืม
พนักงานสอบสวนก็ดีอัยการก็ดีท่านทำอะไรอยู่
ค่ะ
นะครับแล้วทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่ามันต้องทำให้ความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับที่ที่ตากใบที่ญาติพี่น้องเขารู้สึกว่า
ค่ะ
เอ่อรัฐเนี่ยนะครับและกระบวนการที่ทำเนี่ยไม่ได้ความเป็นธรรมกับเขาเนี่ยต้องแก้ไขครับไม่เกิดเหตุแบบนี้อีกครับทั้งในแง่ของตัวกฎหมายก็ดี
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของว่าทำไมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยยี่สิบปีถึงทำอะไรที่ล่าช้ามาก
อืมค่ะ
นะครับมีการทำอย่าง ทำตามหน้าที่โดยอย่างเพียงพอหรือไม่
ค่ะ
นะครับก็เป็นสองเรื่องครับ
ค่ะ อาจารย์ ถ้าอย่างนั้นแล้วความเป็นไปได้ในการที่จะแก้ไขกฎหมายในเรื่องของการกำหนดอายุความเนี่ย ความเป็นไปได้มีมากน้อยแค่ไหน ทั้งๆที่เราก็เคย ก็เห็นแล้วว่าจริงๆ ในคดีที่มันเกี่ยวข้องกับคอร์รัปชันเนี่ย ก็หยุดการนับอายุความไปแล้ว แต่ทำไมคดีอาญาร้ายแรงถึงยังไม่หยุดอะคะอาจารย์
หยุดหมดเลยครับ คืออย่างนี้ฮะคดีคอร์รัปชันเนี่ยหยุดอายุความเฉพาะคดีที่ปปชฟ้องนะฮะ
อืม
อันนี้ตามพรบปปชปีสองห้าหกหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าถ้าปปชดำเนินเริ่มดำเนินคดีปุ๊บอายุความหยุดเลยไม่นับไม่นับ
ค่ะ
ไม่นับต่อ
อืม
แต่มาเฉพาะคดีที่ปปชฟ้อง
ค่ะ
ตามพรบปปชมาตราเจ็ดครับ
อา
เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนั้นทีนี้ ผมเรียนว่า ในส่วนของกฎหมายเนี่ยนะครับถ้าเราจะแก้ประมวลกฎหมายยามาตราเก้าสิบห้าเนี่ย นะครับมันก็จะหมายถึงจากนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
อายุความจะไม่นับละ นะครับถ้าหากหนีคดี นะครับหรือจะนับที่ไหนดีล่ะ
อืม
เอ่อเมื่อศาลรับฟ้องหรืออัยการส่งฟ้องหรือเมื่อจำเลยหนีเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันนะครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าการแก้กฎหมายเนี่ยมันจะไปใช้กับคดีตากใบที่ที่อายุความขาดไปแล้วได้ไหม นะครับผมเข้าใจว่าคงจะยากเพราะว่าถือว่ามันขาดอายุความไปแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับมันจะกลายเป็นกฎหมายที่มีผลเป็นเป็นลบนะครับย้อนหลังกับตัวจำเลย
ค่ะ
นะครับอันนี้แต่อันนี้อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่ต้องหารือกันต่อไปนะครับว่าไอ้แบบนี้มันจะได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคืออะไรครับ
ค่ะ
ที่แน่คือแม้คดีตากใบอายุความจะขาดแต่การขาดอายุความเนี่ยไม่ได้แปลว่าศาลยกฟ้องนะครับ
ค่ะ
ความหมายคือ ตัว
ผู้กระทำผิดไม่ไม่ไม่มาปรากฏเพื่อที่จะดำเนินคดีได้ค่ะ
จำเลยนะครับแม้จะเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับแม้ว่ายังไม่ผิดจนกว่าศาลจะพิพากษานี่ตามหลัก
อืม
ของรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเก้า
ค่ะ
แต่การที่จำเลยหนีนะศาลรับฟ้องก็จำเลยหนี
ค่ะ
นะครับไม่มาตามหมายเรียกก็หนีหมายจับเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ศาลต้อง อายุความขาดศาลที่ต้องจำหน่ายคดีแต่ไม่ใช่การยกฟ้อง
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยมลทินของจำเลยทั้งหมดเนี่ยนะครับ ในเรื่องว่าผิดจริงไหมเนี่ยก็เป็นเรื่องเขาไม่ยอมมาแก้ข้อกล่าวหาไง
ค่ะ
ค่ะ
นั้นมลทินของเขานี่คือเขาหนีการ ขึ้นศาล
ค่ะ
หนีการพิสูจน์ตัวเองใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่มาตามหมายเรียกหนีหมายจับไม่หลักคือตรงนี้นะฮะเขาเมื่อถูกฟ้องแล้วนี่นะครับเขาต้องมาสู้คดีในศาล
ค่ะ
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 ศาลสั่งนะครับให้มาขึ้นศาลแล้วไม่มา
ค่ะ
ศาลออกหมายจับก็หนี นะครับจนกระทั่งขาดอายุความไว้มาเนี่ยนะครับอันนี้มันเป็นมลทินครับ
ค่ะ
ที่เขาหนีคดี แม้ว่าตัวคดีเนี่ยผิดถูกยังไม่รู้เพราะศาลทำพิจารณาต่อไม่ได้แต่การหนีคดีเป็นความผิดครับ
อืม
อืม
อืม ค่ะ
นี่ปัญหาของเรื่องคือประมวลกฎหมายอาญาและวิธีพิจารณาความอาญาของเราเนี่ย จำเลยหรือผู้ต้องหาหนีหมายเรียกหนีหมายจับเนี่ย ไม่ผิดกฎหมายครับในการเป็นปัญหาเนี่ย
อา อ
อืม
ทั้งที่ถ้าหากว่าเราเป็นพยานนะครับอย่างผมเนี่ยไปเป็นพยาน
ืม
ผู้ทรงคุณวุฒินะพยานผู้เชี่ยวชาญให้การในศาลเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่ไปนี่จำคุกสูงสุดถึงหกเดือนนะครับพยานเฉยๆเนี่ย
ค่ะ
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 อะฮะ
แต่ตัวจำเลยเนี่ยหนีหมายจับเนี่ยไม่เป็นไรฮะอันนี้คือปัญหาของเราผมต้องบอกว่าระบบกฎหมายไทยเนี่ยทางอาญาเนี่ยมันส่งเสริมให้หนีคดีฮะ
อืม ค่ะ อาจารย์คะในอันนั้นที่
จะคิดเอาละทีนี้จะมาแก้ยังไง
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะในส่วน
จะมาแก้ยังไงก็แก้มาตราเดียวคือมาตราเก้าสิบห้าครับของประ
ค่ะ
อืม
มวลกฎหมายอาญา
ค่ะ
มีสองทางเลือกครับ ทางเลือกแรกคือเอ่อให้อายุความมันหยุดลง
ค่ะ
นะครับจะหยุดแบบอยู่กับที่ไม่นับต่อหรือจะไปนับหนึ่งใหม่ก็สุดแท้แต่
ค่ะ
ถ้าศาลรับฟ้อง แล้ว อายุความต้องหยุดครับหรือจำเลยหนี
อืม
อายุความต้องหยุดเลยครับอันเนี้ย แก้แค่มาตราเดียวหรือสองครับ
อืม
ไปไกลขึ้น นะครับก็คือว่าคดีที่เป็นเรื่องคอร์รัปชัน เป็นความผิดต่อ ต่อต่อประเทศอะ
ค่ะ
นะครับต่อประชาชนเนี่ยใช้อำนาจโดยมิชอบพวกเนี้ย ไม่มีอายุความครับ
ค่ะ
ผ่านไปสามสิบปีสี่สิบปีจับตัวได้ก็ต้องขึ้นศาลครับเพราะเป็นความผิดต่อต่อประชาชนความผิดต่อ บ้านเมืองคือไปโกงอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับถ้าโดนข้อหาคอร์รัปชันที่ผ่านมาก็หนีฮะ อายุความขาดก็กลับมาเป็นปกติใหม่ นะครับกฎหมายทำอะไรไม่ได้อันนี้ก็เป็นข้อที่ต้องแก้ไขครับอันนี้ผมเรียนว่าอยากเชิญชวนว่าพรรคการเมืองทุกพรรคให้ทำเหมือนกับตอน
ค่ะ
ออกพรบ ป้องกันและปราบปรามการอุ้มหายทรมาน
อืม
อืม
ตอนนั้นทุกพรรคการเมืองนะครับไม่เกี่ยวกับรัฐบาลหรือฝ่ายค้านมาร่วมมือกันอ่ะเป็นเอกฉันท์น่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ผมอยากชวนครับคราวนี้เนี่ยมาช่วยกันออกพรบ นะครับแก้ไขประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราเก้าสิบห้า
ค่ะ
นะครับมันคงจะทำให้ย้อนหลังไปถึงคดีตากใบที่ศาลจำหน่ายด้วยความไปแล้วไม่ได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าคดีต่อไปเนี่ยนะครับเราต้องไม่ใช่กระบวนการยุติธรรมที่ส่งเสริมให้หนีคดีอีกเช่นนี้ครับ
อืม ค่ะ มองไปข้างหน้านะคะ อาจารย์ขอบพระคุณมากค่ะ อาจารย์เสียดายเวลาเราค่อนข้างที่จะจำกัดอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะคะ
ขอบคุณครับ